วันนี้พามาชมข้อแตกต่างระหว่าง เจ็ดแปดสี่ศูนย์ เกียร์ สิบสองคูณสิบสอง กับเกียร์ ยี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่ นะครับ อย่างคันนี้จะเป็นเกียร์ ยี่สิบสี่ นะครับ ก็สังเกตง่ายๆนะครับ ก็คือ หัวเกียร์ จะมีเต่ากระต่ายนะครับ อันนี้จะเหมือนเกียร์ สิบสอง ทุกอย่าง แตกต่างจะมีหัวเกียร์มีเต่ากระต่ายนะครับ คือมี torque อีกอีกชั้นหนึ่งนะครับ มีเต่ากระต่ายขึ้นมา แล้วจะมีกล่องคุมเต่ากระต่ายนะครับ คลัตช์ก็จะเป็นไฟฟ้านะครับ คลัตช์จะไม่แข็งจะเป็นคลัตช์ไฟฟ้านะครับ จะมีกรองอีกหนึ่งลูกนะครับ คลัตช์จะเป็นคลัตช์ damper นะครับ รถเกียร์ ยี่สิบสี่ ก็คือ Dual Power นะครับ จะให้พละกำลังที่แรงกว่านะครับ มี torque เพิ่มขึ้น มี torque อีกหนึ่งลูกนะครับ ส่งกำลังผ่านแผ่น torque นะครับ อันนี้จะพามาดู ชุด torque นะครับ อันนี้คือชุดลูก torque ของเกียร์ ยี่สิบสี่ นะครับ จะเป็น แผ่นๆซ้อนๆอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อส่งกำลังนะครับพวกจะเป็นเต่ากระต่ายอีกชั้นหนึ่งนะครับ แผ่นคลัตช์จะเป็นคลัตช์ damper ครับ แบบนี้เป็นสปริงอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ ก็ช่วยในเรื่องของกำลังที่ดีขึ้นนะครับ แรงฉุดแรงต้านดีๆขึ้นนะครับ ใช้กล่องเป็นตัวคุมการจ่ายน้ำมัน จ่ายแรงดันน้ำมันไปที่แผ่นคลัตช์นะครับ ทำให้รถนิ่มนวลนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ดีนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ดีนะเกียร์ยี่สิบสี่ ถ้าคนเข้าใจใช้นะครับ มีพละกำลังที่แรงกว่ารถเกียร์สิบสองนะครับ นี่จะเป็นรถเกียร์สิบสองนะครับ รถเกียร์สิบสองก็จะไม่มีเต่ากระต่ายนะครับคลัตช์จะเป็นคลัตช์ในปั๊มนะครับ นี่ฮะ นี่จะเป็นเกียร์สิบสองนะครับ นี่ฮะ เกียร์สิบสองจะนิยมกว่านะครับ เพราะว่า กลัวปัญหาจุกจิกนะครับ เกียร์สิบสองก็จะมีกองลูกเดียวนะครับ เนี่ย ของสไตล์เทียมนะครับ